ขอประนมกรวอนจิตขึ้นเหนือเกล้า ระลึกเอาครูอาจารย์ที่สั่งสอน อีตชาติศาสตร์กษัตริย์อันบวร อำนวยพรการแสดงตระการตา ขออัญเชิญพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ สะกดจิตแฟนเพลงทุกถ้วนหน้า ขอให้มีความรักความเมตตา แล้วนำพาทุกท่านเข้าสู่การแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานได้ ณ โอกาสนี้ เชิญครับท่าน น้ำตกผานางคอย รอยไดโนเสาร์ แหล่งเก่าสลักหิน สนามบินเสรีไทย ก้าวไกลการศึกษา ล้ำค่าวัฒนธรรม นี่คือคำขวัญประจำอำเภอนาคู แหล่งที่ตั้งสำนักงานถนอมซาวด์นาคูรำวงย้อนยุค ที่ตั้งสำนักงานเลขที่ 384/8 หมู่ 11 ตำบลนาคู อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ สนใจติดต่องานแสดงได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089 572 0786 089 572 0786 นำทีมและบริหารงานโดย ร้อยตำรวจตรีถนอมศักดิ์ อุทรักษ์ ผู้นำประจำทีมงานของเราครับ